ประเทศไทยจะสู้กับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้หรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธ แต่มันอยู่ที่คุณภาพของคนไทยทุกคน สร้างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือกลไกแห่งอนาคต ที่ออกแบบด้วยความรอบคอบ และตั้งอยู่บนพื้นฐานหัวใจคือประชาชน มิติแรกค่ะ คือการพัฒนาคนให้ทันเทคโนโลยี และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ทุกวันนี้โลกไปไกลด้วย เอ ไอ ดังนั้นเพื่อยกระดับการเรียนของนักเรียนไทย เราจึงมีการอุดหนุนงบประมาณกว่า สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท รัฐบาลสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยจัดทำหลักสูตรที่แตกต่างจากมาตรฐานอุดมศึกษาเดิม ผ่านระบบ Higher Education Sandbox ปีนี้รัฐบาลก็สนับสนุนงบประมาณด้านการวิจัยกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านบาท มิติที่สามค่ะ คือมิติที่ใส่ใจเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยที่ไม่ได้ยึดแต่ในห้องเรียนค่ะ เราได้ประกาศให้ Zero Dropout เป็นวาระแห่งชาติโดยนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ โดยร่วมมือกับกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ เราได้อัดงบประมาณกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เพื่อสนับสนุนระบบการค้นหาและช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โดยตั้งเป้าว่าในปี หกเก้า เราจะนำเด็กคืนสู่ระบบการศึกษาในทุกรูปแบบกว่า เก้าแสน คนค่ะ เด็กบางคนหลุดจากระบบการศึกษาไปอาจต้องการทางเลือกทางการศึกษาที่เพิ่มขึ้น โดยกำหนดงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ ปรับรูปแบบการศึกษาให้สอดคล้องกับความหลากหลายในการเรียนปัจจุบันค่ะ เข้าไปในพื้นที่ห่างไกล ยืดหยุ่นทั้งเวลาและเวลาในการหาเลี้ยงชีพของเด็กด้วย รัฐบาลทุ่มงบประมาณในปีนี้กว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานในทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ยังจัดสรรงบประมาณการจัดทำแฟ้มเครดิตพอร์ตโฟลิโอ เพื่อสะสมผลการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน และเพิ่มอีก หนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยค่ะ เพื่อจัดทำแพลตฟอร์มธนาคารหน่วยกิต เพื่อให้คนไทยสมัครงานโดยการไม่ยึดติดกับวุฒิการศึกษาแบบเดิมๆ ตอกย้ำค่ะ โอ ดอส ค่ะ คือโอกาสที่กระจายความเท่าเทียมทางการศึกษาให้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่อย่างเป็นธรรมและเท่าเทียม รัฐบาลอนุมัติเงินกว่า สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ เพื่อให้เด็กได้มีวิสัยทัศน์ไปเรียนต่อทั้งในและต่างประเทศ โอกาสและวิสัยทัศน์นั้นรัฐควรเป็นผู้หยิบยื่นค่ะ เราไม่ได้แค่ทวงคืนการศึกษาให้เด็กเท่านั้นนะคะท่านประธาน เรากำลังสร้างโอกาสทั้งชีวิตของเขาให้กลับคืนมา แม้โลกจะหมุนไปค่ะ แต่เพื่อไทยหัวใจเรายังคงเป็นประชาชน